หนูจะอยู่ข้างๆหม่าม้าเสมอ ถ้าพวกเราจนก็จนไป หนูกินมาม่าได้ทุกวัน มาม่าเคยบอกไม่ใช่หรอว่ามาม่าคือพ่อคือแม่คือทุกอย่าง หนูก็มีความสุขแล้ว
เมาฉ่ำยำบันเทิง
สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ลี่ก็จะไปคุย ไปคุยธุระอีกนิดนึง
มาม่าครับ
ค่ะลูก
เล่นกับหนูหน่อยครับเพราะมาม่าชอบอยู่แต่ในห้องอ่ะไม่ค่อยมาเล่นกับหนูเลยครับ
โอ้มามากำลังจะถ่ายวิดีโอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยๆ
สวัสดีครับ
โอ้ไม่ได้เล่นกับหนูเลยหรอ
ใช่ มาม่าเอาแต่เก็บตัวอยู่ในห้องอ่ะ
มามา ขอโทษนะ ตอนนี้มามารู้สึกเหนื่อย อาเซนรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
รู้ครับ คือ หม่าม้าไม่ต้องเครียดหม่าม้าไม่ต้องเหนื่อย ยังไงหนูก็จะอยู่ข้างๆหม่าม้าเสมออยู่แล้วหม่าม้าจะเป็นอะไรก็เป็น หนูจะอยู่ข้างๆหม่าม้าเสมอ ถ้าพวกเราจนก็จนไป ถ้าพวกเราไม่มีอยู่มีกินก็ไม่เป็นไร หนูกินมาม่าได้ทุกวัน แต่ถ้าหนูไม่มีหม่าม้า หนูก็จะไม่รู้เลยว่าหนูจะทำอะไร แล้วหม่าม้านี่แหละ จะเป็นคนที่จะมาช่วยหนูในทุกๆวันทุกๆเรื่อง หม่าม้านี่แหละ หม่าม้าเคยบอกไม่ใช่หรอว่าหม่าม้าคือพ่อคือแม่คือทุกอย่าง หนูก็มีความสุขแล้ว ใช่ไหม
ฉันกำลังจะแต่งตัวสวยออกไปข้างนอกเธอมาพูดอะไรเนี่ย มามาแค่ไม่อยาก กลัวว่าเซนจะลำบากอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
มามาต้องสู้ใช่ไหม
ใช่ครับหม่าม้าต้องสู้ เพราะว่ายังไงหนูก็จะอยู่ข้างๆหม่าม้าอยู่แล้ว
มามาไม่ได้ออกไปเล่นกับหนูอ่ะ
ไม่เป็นไร
โกรธไหม
ไม่โกรธครับ ไม่เป็นไรเลย
มามาจะผ่านไปได้ใช่ไหม
ผ่านไปได้แน่นอนครับ
มามาต้องเข้มแข็งเนาะ
ครับ
พวกเราต้องเข้มแข็งเนาะ
ครับผม มาเดี๋ยวหนูจุ๊บให้ที
อื
มา
ม
อืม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 
ไปเล่นหรอมาม่าจะต้องออกไปข้างนอกนิดนึง
โอเคครับ
อืม
<laughs> ไม่ต้องรอห้องไม่ต้องรอห้อง
เลอะไหมเนี่ยมาม่าสวยหรือยัง สวยยัง
มองเลยครับ
สวยยังสวยอยู่ไหม
<laughs> สวยอยู่ค่ะ
มาม่าขอโทษนะ
ครับ
ขอโทษนะ
นะครับ
มาม่าอยู่ในห้องเพราะว่ามาม่าจะต้องมีอะไรคิดนิดหน่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก หนูไม่โกรธหรอก
ขอเวลามาม่าหน่อยนะ
ครับ
โอเคไหม
โอเคครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ